งานแรลลี่ Let's Beat Breast Cancer ที่ภูเก็ต ช่วยสร้างความตระหนักรู้และส่งเสริมการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดี วันที่ 25 ตุลาคม 2025 องค์กร ไม่แสวงหากำไร Physicians Committee for Responsible Medicine PCRM จากสหรัฐอเมริกาที่เป็นเครือข่ายของแพทย์กว่า 17,000 คนได้จัดกิจกรรม Let's Beat Breast Cancer ที่จังหวัดภูเก็ตเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคมะเร็งเต้านมกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่เดอะฟาร์มแอททรีวันเดอร์ภายในงานตลาดชุมชนยอดนิยม Local Rules ที่มีการแสดงกลองและระบำไทยอย่างคึกคักเพื่อดึงความสนใจของผู้ร่วมงาน พร้อมเผยแพร่ความรู้และแนวทางลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมแก่ผู้หญิง ตามข้อมูลจากกรมการแพทย์มะเร็งเต้านมยังคงเป็นโรคมะเร็งที่พบบ่อยที่สุด ในผู้หญิงไทย มีผู้ป่วยรายใหม่กว่า 20,000 รายต่อปีอัตราการเสียชีวิตจากได้รับแจ้งอยู่ที่ 12.7 ต่อประชากรแสนคน หรือมีผู้เสียชีวิต 8,266 รายในปี 2020 ซึ่งเป็น 14.6% ของผู้เสียชีวิตจากโรคมะเร็งในผู้หญิงทั้งหมด ทั้งนี้การตรวจพบในระยะเริ่มต้นมีบทบาทสำคัญต่อการเพิ่มโอกาสรอดชีวิต การตรวจพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะแรกโอกาสรอดชีวิตสูงถึง 95% อย่างเช่น การตรวจพบมะเร็งเต้านมตั้งแต่ระยะแรกโอกาสรอดชีวิตสูงถึง 95% PCRM แนะนำแนวทางการป้องกันมะเร็งเต้านม4ด้านหลัก ได้แก่การรับประทานอาหารจากพืชเป็นหลัก Plant Based เน้นผักผลไม้และธัญพืชไม่ขัดสีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละ 150 นาทีการจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์และการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ด้วยโภชนาการที่สมดุล และการดำเนินชีวิตอย่างกระฉับกระเฉงแนวทางเหล่านี้ ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยและองค์กรด้านสุขภาพชั้นนำทั่วโลกว่าสามารถช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณมิเชลวิสเลอร์ผู้จัดงาน Let's Beat Breast Cancer ที่จังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า กลยุทธ์การป้องกันทั้ง 4 ข้อนี้มีพลังอย่างยิ่ง โดยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสมาคมการแพทย์อเมริกัน American Medical Association ได้รองแนวทางนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสำคัญของข้อมูลที่เราต้องการเผยแพร่ และในปัจจุบันได้มีการจัดกิจกรรมแรลลี่รณรงค์มะเร็งเต้านมกว่า 70 แห่งทั่วโลก เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้นำกิจกรรมนี้กลับมาจัดที่ภูเก็ตเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน การจัดแรลลี่ในครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของการส่งต่อสารสำคัญนี้สู่ประเทศไทย เพื่อสร้างแรงบันดาลให้ผู้หญิงหันมาดูแลสุขภาพ และลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมผ่านการผสมผสานแนวทางสากล เข้ากับการมีส่วนร่วมของชุมชนในท้องถิ่น แคมเปญนี้ตอกย้ำถึงความสำคัญของการให้ความรู้เรื่องสุขภาพการตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆ และการเข้าถึงทรัพยากรด้านสุขภาพที่จำเป็นเพื่อปกป้องสุขภาพของผู้หญิงอย่างยั่งยืน